อาจารย์มี background ด้านครีเอทีฟอยู่นะครับ ดังนั้นจะขออนุญาตอาจารย์ครับ ถ้าอาจารย์จะ ดีไซน์งานวัดของอาจารย์เองครับ อาจารย์จะคิดว่างานวัดของอาจารย์จะประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ถ้างานวัดอาจารย์เหรอ
ครับ
จะไม่เหมือนของใครเลย
เป็นยังไงครับอาจารย์
การวัดอาจารย์คือจะเอาคนมานั่งภาวนา
อ่า
ศึกษาธรรมอย่างนี้เนี่ยนั่งจัดลานกิจกรรมลานธรรมแบบนี้แล้วสนทนาธรรม
ครับ
สนทนาธรรมกันแลกเปลี่ยนความเห็นกันมานั่งพูดคุยกันสนทนากันในเรื่องที่เป็นอาจเป็นธรรมในหลักคำสอนพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าสถานที่ใดก็ตามเนี่ยที่มีการสนทนาธรรมกันในหลักคำสอนของพระเจ้าสถานที่นั้นจะเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์สถานที่ใดก็ตามที่มีการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมมีการเจริญอานาปานสติมีการเจริญเมตตามีกายวาจาใจสุจริตในขณะนั้นในขณะนั้นเนี่ยเรียกว่าสถานที่อันเป็นทิพย์ แล้วจะทำให้เกิดประโยชน์สามารถตั้งสถานที่ในการขายของได้แต่แยกออกจากกันการร้องรำทำเพลงมีได้แต่ออกจากกันออกจากกันหมายถึงต้องแยกออกไปอีกสถานที่หนึ่ง
อืม ครับ ครับ
เป็นโดยกิจกรรมของวัดก็ได้แต่ในพื้นที่ที่การทำการแสดงธรรมบรรยายธรรมต้องเงียบสงบ
ครับ
คำถามคือจัดได้ไหมล่ะถ้าทำอย่างนั้นมันเริ่มจัดไม่ได้แล้วแต่นั้นถ้าเป็นอาจารย์
อ่า ครับ
งานวัดของอาจารย์คืองานของวัด
อ่า
หน้าที่ของวัดงานของวัดคือเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดา
ครับ
พาคนทุกคนเนี่ยพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักนี่คืองานของได้ยินได้ฟังในหลักคำสอนพระเจ้าเขาจะได้ยินได้ฟังในวันงานวัดนั้น พาคนมาปฏิบัติธรรมเจริญอานาปานสติเดินจงกรมนั่งสมาธิทำสมถะวิปัสสนาในวัดเพื่อทำการวิเวกหลีกเร้น
ครับ
งานวัดของอาจารย์จะไม่มีการร้องรำทำเพลงเพราะการร้องรำทำเพลงไม่คู่ควรกับวัดเพราะวัดเป็นสถานที่อันสงบวิเวกหลีกเร้น
ครับ ครับ
ดังนั้นการร้องรำทำเพลงการดีดสีตีเป่าการขายต่างๆไม่เหมาะสมกับการเข้าไปอยู่ในวัดแต่ในปัจจุบันวัดกลับทำขัดแย้งกับหลักคำสอนพระเจ้าเอานู่นนี่นั่นเข้าไปขายเอาการพนันเข้าไปในวัดเอาเครื่องดนตรีเอาหมอลำเอาแดนเซอร์แต่งตัวว่าว่าแบมแบมไปโดดโลดเต้นแล้วพระก็มายืนดูหมอลำ
ครับ อ่า
อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องไงประเด็นน่ะทุกวันนี้มันเลยกลายเป็นแบบนี้ไปหมดมันก็เลยเกิดความเสื่อมทรามทั้งที่วัดควรเป็นสถานที่ของความสงบพระเจ้าทรงสร้างวัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อปฏิบัติบูชาพระเจ้าเพื่อปฏิบัติทำความเพียรเผากิเลสเพื่อมีความสงบระงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรรคผลนิพพานนี่คือความหมายของคำว่างานวัด
ครับ อืมครับ
งานวัดจริงๆพระเจ้าใช้คำว่าคนวัด คนวัดคือมีหน้าที่กิจการงานในการทำกิจการงานของวัด
ครับ
ส่วนพระมีหน้าที่ในการปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัติที่พระเจ้าบัญญัติไว้ทำงานคู่กันทำงานร่วมกันธรรมะของพระเจ้าจะเจริญรุ่งเรืองในในในโลกปัจจุบันได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ค่อยเห็นด้วยกับงานวัดถ้าเอาความเป็นจริง
ครับ
ถ้าจะจัดประเพณีอะไรขึ้นมาสักประเพณีหนึ่งเอาประเพณีให้คนมานั่งฟังธรรมรวมกันสักเจ็ดวันต่อเนื่อง
ครับ
เหมือนกับการปฏิบัติธรรมที่เขาปฏิบัติธรรมกันนะแต่ทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอย่างเงี้ยก็ดีอย่างวันที่สามสิบเอ็ดสิ้นปีเนี่ยอาจารย์จัดงานสวดมนต์ก็มี
ครับ
feel คล้ายๆงานวัดเหมือนกัน จัดงานสวดมนต์ข้ามปี สี่พัน กว่าคน
อ๋อครับ
ที่บริษัทหมอเสงสำนักงานใหญ่
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยอาจารย์ก็จัดงานศาสตร์สัจจายะหรือการสาธยายธรรม
ครับ
ตามหลักคำสอนพระเจ้าด้วยการสวดแล้วแปลแล้วสวดจบบทหนึ่งปุ๊บอาจารย์อธิบายเลยว่าบทที่สวดไปเมื่อกี้เนี่ยมีความหมายว่าอะไรแล้วให้เราเนี่ยน้อมเข้ามาใส่ตัวแล้วเราจะเข้าใจเนื้ออรรถเนื้อธรรมว่าทำไมเราสวดบทนี้ทำไมถึงต้องสวดแล้วบทเนี้ยจะนำกลับไปปฏิบัติเพื่อตัวเรายังไงจะไล่ไปทีละพระสูตรทีละพระสูตรทีละพระสูตรว่าหลักการสวดมนต์ควรสวดอย่างนี้ท่องได้คล่องปากจำได้ขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นที่ถูกต้องด้วยความเข้าใจนี่ลักษณะคล้ายงานวัดเรานำคนมาสวดนำมาปฏิบัตินำมาเจริญอานาปานสติแล้วสอนการปฏิบัติสอนหลักเกณฑ์หลักการในการใช้ชีวิตแล้วนำหลักธรรมนั้นไปแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองถ้าในความหมายงานวัดของอาจารย์ทำแบบนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะรุ่งเรืองพวกเราทุกคนก็จะเจริญรุ่งเรืองเพราะนำคำสอนของพระองค์ไปแก้ไขในชีวิตประจำวันของตัวเองได้
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ อืม